อาจารย์หลักทองชัย งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง เลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สาม สี่ แปด เก้า เน้นสี่กับเก้า เลขชุดสามตัว สี่แปดหนึ่ง เก้าสามหก ในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม เลขเด่น สี่ เข้าหลักสิบหลักหน่วยบน สี่ สี่ นิตยสารเงินล้าน งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขเด่น สี่ สอง เก้า เลขชุดสองตัว สี่สาม สี่เจ็ด สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สองสาม สองเจ็ด สองหนึ่ง สองศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ ในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม เลขเด่น เก้า เข้าหลักหน่วยล่าง ฝันเป็นจริง งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขเด่น แปด สี่ เลขชุดสองตัว แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด